ไม่มีใครแกล้งคุณได้ดีเท่ากับพี่น้องของคุณเองแล้วละ เรามาดูไอเดียตลกๆสำหรับการแกล้งกันระหว่างพี่น้องสุดแสบในวิดีโอใหม่ของเราได้เลย ฉันทำความสะอาดไม่ได้หรอกถ้าเกิดว่าไม่มีเสียงเพลง โอ้โอ้ใช่แล้วละ ฉันจะทำความสะอาดเตียงนอน และจะต้องทำความสะอาดตู้เสื้อผ้าด้วย พี่สุดหล่อของหนูตัดสินใจที่จะทำความสะอาดอย่างนั้นเหรอ แล้วก็ร้องเพลงไปด้วยอย่างกับมีคอนเสิร์ตแน่ เดี๋ยวหนูจะช่วยพี่ทำความสะอาดเองนะพี่สุดหล่อ ร้องต่อไปเลย ร้องอีก ไม่ต้องมาสนใจหนูหรอกเอ้ยทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย นี่นี่อะไรกันเนี่ย เศษอะไรกันล่ะเนี่ยฮะโอ้ไม่นะไม่ ฉันดันลืมเปิดเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยนะ เออเหอเออหืม ตอนนี้ฉันจะต้องเริ่มต้นใหม่สินะ เออเออเกิดอะไรขึ้นเหรอ นี่พี่ยังทำความสะอาดไม่เสร็จอีกเหรอ ก็พี่ดันลืมเปิดเครื่องดูดฝุ่นนะดิ ก็โถน่าสงสารจังเลยเนาะ โรซี่ แหมคุณนี่ช่างน่ารักจริงๆเลยนะครับ <laughs> ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวฉันกลับมานะแป๊บนึง ฉันจะต้องเติมแต่งหน้าสักนิดหน่อย แล้วก็ตกแต่งผม perfect ที่สุด ฉันไม่ควรจะปิดบังความงามของฉันเอาไว้นี่ ถ่ายเซลฟี่เก็บไว้สักหน่อย นี่นี่สวัสดี ฉันมีข้อเสนอมาให้นายเนี่ย เรามาแกล้งโรซี่กันเถอะเนอะอ่าอืมเดี๋ยวจ่ายค่าจ้างโอเคปะอ่ะฮะ เราก็จะเอาโครงกระดูกของนายมาแทน อือฮึจัดไป และเราก็ต้องการเสื้อยืดของนายด้วยอืมเดี๋ยวฉันจะจ่ายให้นายเองละนะไม่ต้องห่วง โอ้โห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  แล้วก็รูปโปรไฟล์ อายะสุดยอดสุดยอด อ่ะฮะ ใช่แล้วละ ตอนนี้ฉันก็น่าจะกลับไปได้แล้วล่ะ ฉันกลับมาแล้วค่ะ อู้อุย ฉันหายไปนานขนาดนั้นจริงๆเหรออืมฉันจะพูดยังไงดีล่ะ ฉันเคยมีเดทที่แย่กว่านี้อีกไหมอ่ะ นี่นี่พี่สุดหล่อจ๋าหลับอยู่หรือเปล่าฮะเอ้ยเยี่ยมเลย หนูขอยืมกางเกงยีนของพี่สักหน่อยนะ ตัดขากางเกงยีนออก แล้วติดกาวเข้ากับกางเกงยีนตัวเก่าอีกตัว กางเกงยีนตัวเนี้ยขายาวเฟี้ยวเลยแฮะ เรียบร้อยตอนนี้ก็ปลุกเขาขึ้นมาได้แล้วล่ะ เบนเบนตื่นเดี๋ยวนี้พี่สายแล้วนะรู้ตัวไหมเนี่ยอ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอใส่กางเกงยีนก่อนแป๊บนึงก็รีบอยู่นี่ไงเกือบเสร็จแล้วใจเย็นนะก็เกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ยฮะเท้าของฉันไม่ออกจากกางเกงเลยอะไม่มีทางเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดฉันยอมแพ้แล้วฉันจะไม่ไปแบบนี้โอ้โหนี่จะต้องเป็นฝีมือของยายโรซี่แน่ๆโอ้ว้าวเธอไม่มีทางหนีพี่พ้นหรอกนะ โอ้ยฉันสายมากแล้ว กระเป๋าเป้ของฉันอยู่ที่ไหนนะอ่าได้ไอเดียดีๆแล้วล่ะเราฉันน่าจะหาอะไรมาใส่ในกระเป๋าเป้นี้นะให้หนักขึ้นอีกหน่อยอู้หนักเหมือนกันนะเนี่ยเธอโถน้องสาวพี่เธอจะต้องออกกำลังกายบ้างแล้วละ เบนหนูไปแล้วนะกระเป๋าเป้จ้าไปไปโอ้โอ้ยดูเหมือนว่าฉันจะทำเกินไปหน่อยแฮะ เบนหนูจะฆ่าพี่ให้ได้ สวัสดีครับคุณดูสวยน่าทึ่งมากๆเลยครับคุณสบายดีไหมอ่าฉันสบายดีค่ะแล้วคุณล่ะเบนคุณจะทำอะไรต่อดีหรอคืนเนี้ยอืมไม่ได้ทำอะไรครับเดี๋ยวฉันกลับมานะฉันจะไปหากาแฟดื่มสักหน่อยแน่วิ่งเลยเบนวิ่งเดี๋ยวหนูจะช่วยพี่จีบเธอเอง เหลาไส้ดินสอโดยมีดคัตเตอร์ ทาฝุ่นที่ไส้ดินสอโดยแปรงบนคีย์บอร์ดแล็ปท็อป ผมกลับมาแล้วครับงั้นเราไปดูหนังหลังเลิกงานกันไหม โอ้ฉันไปไม่ได้ค่ะฉันยุ่งมากๆยุ่งสุดๆเลยล่ะค่ะอะอะไรนะเป็นงี้ไปได้ไงอ่ะโอเคก็ได้ไม่มีอะไรติดอยู่ที่มือของฉันเนี่ยอ๋อน้อยแน่ยายโรซี่ เธอจะต้องตรงไปไม่เลี้ยวขวาต่างหากเล่าโอ้โอ้งั้นถามหนุ่มฮอตคนนั้นดีกว่า สวัสดีช่วยบอกทางไป อ้าวเฮ้ยผมผมของฉัน อีตาเบนเอากระจกลงเดี๋ยวนี้เลยนะ <laughs> นี่คือการเอาคืนการแกล้งของเธอไงโรซี่บอกลาผมของเธอได้เลยน้องสาวโอ้โถโถผมเปียของหนูเล่าไงล่ะเธอก็ยังดูดีอยู่นี่ น้อยแน่พี่ไม่รอดแน่งานนี้ พี่เบนหนูจะไม่อยู่หนึ่งสัปดาห์นะรายการที่ต้องทำติดอยู่บนตู้เย็นแล้วนะอย่าลืมรดน้ำต้นไม้ให้หนูด้วยล่ะพี่ได้ยินหนูไหมเนี่ยวันเว้นวันนะโอเคป่ะอย่าลืมซะล่ะอือฮึได้เลยได้เลย พี่จำทุกอย่างที่หนูพูดได้ไหมเนี่ยฮะจำได้ฉันไปละบายบายโอ้โหน่าจะไปได้แล้วมั้ง ต้นไม้ได้น้ำแล้วเฮ้เจ้าเพื่อนสีเขียวสบายดีไหมฮึฉันจะรดน้ำพวกนายทุกๆวันเลยนะ ทำไมมันถึงไม่โตสักทีล่ะ นี่พวกนายไม่ใช่ของจริงนี่ โอ้โห น้องสาวตัวแสบของข้า ระวังตัวไว้ให้ดีเถอะ เติมลิปกลอสสักหน่อยดีกว่า เอาล่ะเอาล่ะ มัสคาร่าของฉันอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย โอ้ฉันดันลืมเรื่องรีดผ้าไปเลยแฮะ ไปเลยน้องสาว ไม่ต้องรีบกลับมานะ และในระหว่างนี้ พี่ก็จะดูแลเครื่องสำอางของน้องเอง พี่ก็จะเอาทุกๆอย่างไป และจะไม่เหลืออะไรไว้ให้เธอเลยแม้แต่ชิ้นเดียว เอาเครื่องสำอางและเครื่องประดับใส่เข้าไปในขวดใบใหญ่ ทากาวร้อนด้านในฝา ขันฝาขวดให้แน่นๆไปเลย เอาละเอาละ เอาแล้วเครื่องสำอางของฉันอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย ว่าแต่มันหายไปไหนกันหมด โถเอ้ยเบน เมื่อไหร่พี่จะหยุดแกล้งสักทีเนี่ยฮะ ก็ลองเอาเครื่องสำอางของเธอออกมาดูสิยายน้องตัวแสบของพี่ เบน นี่มันอะไรกัน บอกมาสิ แล้วหนูจะเอาเครื่องสำอางพวกนี้ออกมาได้ยังไงกันเล่า ฝามันปิดแน่นมากๆ ยังไงก็เปิดออกละนะลองดูสิ ฉันจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก มีดน่าจะช่วยได้ มั้ง มันช่วยไม่ได้ แล้วประแจล่ะ มันก็ไม่ได้เหมือนกัน ก็ได้ ลองสว่านดู มันไม่เคยทำให้ใครผิดหวังอยู่แล้วนี่โถไม่เอานะ จัดการฝานี้ซะ ไม่นะไม่ มันก็ไม่ได้ผลเหมือนกันนะ เดี๋ยวฉันก็ทุบๆขวดพวกเนี้ยให้เละตุ้มเป๊ะไปเลยสินี่ นี่นี่พี่สุดป่วน หนูเตรียมรองเท้าผ้าใบให้กับพี่แล้วนะ แต่ว่ามันมีสีสันมากมายเยอะกว่าเดิมนิดหน่อย <laughs> โรซี่เอ้ย ขยับไปหน่อยสิ เอ๊ะฉันกำลังหลับอยู่นะ เธอนี่มันนอนได้ทั้งวันจริงๆ แต่ทำไมเธอถึงดูมีความสุขนักล่ะ ก็ฉันกำลังจะไปออกเดทไง ฮ่าฮ่าตลกมากสินะ ไปเลยไปเลย ขอให้โชคดีละกัน นั่นจะต้องเป็นเบนแน่ๆ อ้าว สวัสดี คุณมาแล้วเหรอ ฉันมีความสุขมากๆเลยนะ ให้ผมถอดรองเท้าเถอะนะครับ ผมไม่อยากจะทำให้พื้นของคุณสกปรกนะครับ อ่า ว้าว เบน คือแบบว่า อืม ถุงเท้าของคุณ อ่า ผมก็ไม่ทราบครับ <laughs> น่าอายขายขี้หน้าจังเรา ผมจะต้องไปจริงๆแล้วล่ะครับ ขอโทษทีนะ ว้า นี่คือกระเป๋าสตางค์ของพี่นะ อย่าลืมซะล่ะ ขอให้โชคดีกับเดทครั้งนี้นะคะพี่ ติดกาวสองหน้าบนบัตรเครดิต สองสามใบ ใส่กลับเข้าไปในกระเป๋าสตางค์ มัดหนังยางรอบๆกระเป๋าสตางค์อีกที ขอบคุณค่ะ อาหารเย็นยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ น้องๆ เก็บเงินด้วยค่ะ ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวผมจ่ายเองครับ ว่าแต่เกิดอะไรขึ้นกับกระเป๋าสตางค์ของผมแล้วเนี่ย หนังยางพวกนี้มันมาจากไหนกันหึแป๊บหนึ่งนะครับ ฉันจะเอามันออกมาได้ยังไงกันล่ะเนี่ย รอแป๊บนะครับ แล้วจะทำยังไงถึงจะเอาเงินออกมาได้ล่ะเนี่ย โอ้ย ได้แล้วได้แล้ว โอ้โอยเงินฉันหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย โอ้ บัตรเครดิตของฉัน พวกมันโดนมัดติดเข้าด้วยกันแฮะ นี่มันฝันร้ายชัดๆ จานสุดท้ายแล้ว และฉันก็จะจ่ายค่าของหวานแบบนี้ นี่มันน่าอายขายขี้หน้ามากๆโอ้ย อือฮึใช่ ฉันจะไม่มีวันลืมเดทครั้งนี้แน่นอน คุณชอบการแกล้งกันของคู่พี่น้องตลกๆนี้หรือเปล่า คอมเมนต์ที่ด้านล่างบอกให้เรารู้หน่อยนะว่า คุณชอบอะไรมากที่สุดกันเหรอ เครื่องสำอางในขวด กางเกงยีนขายาวเฟี้ยวพิเศษ คีย์บอร์ดที่สกปรก หรือว่ากระเป๋าสตางค์ที่ใช้ไม่ได้กันละจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กด Subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดการแกล้งกันสนุกสนานเฮฮาจากช่องทุมๆ